ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ไก่
สวัสดีครับ
เมื่อวานให้นวรัตน์พัฒนาการเอากันเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นยังไงหุ้นตัวนี้ค่ะ
ก็ดีก็ยังดีอยู่
ถือต่อนะ
ครับก็ยังซื้อต่อครับครับ
จ้าถือต่อต้นทุนเอ้ยเป้าเท่าไหร่นะบาท10
ครับครับ บาทหนึ่งกับบาทสิบ
บาทหนึ่งกับบาท10
อืม อืม
ตอนนี้90 ตังค์นะคะ
ครับ
ต่อซื้อก็ซื้อกันตอนนี้แหละไหม
เออใช่ก็อยู่แถวแถวนี้แหละ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะ
คุณเตชธรคราวที่แล้วให้ stop loss ไว้ที่ 92 สตางค์ยังอยู่ที่เดิมป่ะครับ เหลือช่องเดียวแล้วนะ
<laughs>
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ใกล้ stop loss แล้ว
เอายังไงดีครับ
ก็ใครได้เมื่อวานก็ เอา92นั่นแหละนะครับ
92อ่ะ 92เอาอ่ะ
ตาม stop <laughs> โอเคได้
เอาตามนั้นแหละ <laughs> ไม่เปลี่ยน
ค่ะพี่ไก่ดูตลาดให้นิดหนึ่งช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ
ก็คงเหมือนเมื่อวานอย่างที่บอกว่าคือโมเมนตัมขาขึ้นฝั่ง long เนี่ยยังเป็นช่วงขา long แต่ว่าให้ใช้จังหวะในการถอย
อืม ค่ะ
เพื่อเปิด long ไม่ใช่ follow long นะครับ
ค่ะ
เช้านี้เราเห็นเปิด gap ลงมาจาก849ลงมา84443แต่ว่าช่วงสายๆเนี่ยก็กลับมายืนตรง844ได้ถึง 844.5
อืม
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ rebound ขึ้นไปเนี่ยก็จะไปใกล้ๆราคาปิดของเมื่อวานคือ849นะครับ
อ๋อค่ะ
ในเชิงแบบนี้ก็เหมือนกับถ้าคนทำกำไรในวันเนี่ย จากช่วง44ถึง45เนี่ยเขาก็คง5จุดก็คือ849ถึง850นะครับ
ครับผม
อาจจะมีตรงนั้นก็จะมีแรง take ทำกำไรออกมานะครับ
อืม
วันนี้คนที่ follow ตามเทรนนี้แล้วเนี่ยคงจะปิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในวันถัดไป เทรนใหญ่ไม่เสียเพราะว่าดัชนีก็ยืนอยู่ตรงเหนือ 1,200 แล้วก็ 1,220 นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสอ่อนตัวลงมาก็หาจังหวะเปิด long ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นแปล
ใช้ลักษณะนี้ไปก่อนจนกว่าดัชนีเนี่ยตัวเซ็ต50เนี่ยจะกลับไปยืนเหนือ850ถึง855ค่อยเป็นเรื่อง follow อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ครับครับผม
คุณไก่ครับ
ครับ
มารอบนี้มันจะทะลุนิวไฮเลยไหมครับ
ไม่หรอกเพราะว่าแรงมันน้อยอะนะช่วงนี้ก็เป็นไซด์เวย์ไปก่อนนะครับ
ไม่ละ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับผม
ครับผม
ทำไมแรงส่งน้อยถึงดูว่าน้อยอยู่คะ
ก็ตัว แรงซื้อหลักๆในหุ้น Big Cap มันไม่มานะครับไม่ค่อยแรงนะครับ
ค่ะ
ก็แรงส่งก็ยังไม่เยอะนะครับก็จะเหมือนชุดเดิมเลยเมื่อวานคือ
ค่ะ
อินทัชแอดวานซ์
อ๋อ
พลังงานอ่อน แบงก์ก็มี KT Bank TB หนุนขึ้นมา
ค่ะ
นี้ไม่ครบถ้าจะให้เบรก
ครับผม
แนวต้านหลักเนี่ยจะต้องเห็นอย่างน้อย2กลุ่มหลักเช่นไม่สื่อสารหรือไม่ก็พลังงานกับแบงก์มาคู่กันอย่างนี้ไม่ครบเขาเรียก
ค่ะค่ะ อ๋อ
อะไรนะมาไม่ครบ sector อย่างเงี้ยมันจะดันผ่านยากนิดนึง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็ยากเหมือนกันนะตอนนี้นะคะ
นะครับ ก็เล่นถ้ามันดันไม่ผ่านก็เล่น sideway ง่ายๆแค่นั้นแหละ
ขึ้นขายลงซื้อ
ก็ลงมาซื้อขึ้นไปขายนะครับ
อืม
<laughs> ขายลงซื้อขายลงซื้อขาดทุนเลย
ขาดทุน <laughs> เอาแล้วถ้า
ครับ นะครับมาดักซื้อตอนอ่อนตัวแล้วก็ rebound ขึ้นไปขายครับ
ค่ะถ้ากลุ่มที่ยังไม่ใหม่อย่างเช่นกลุ่มพลังงานน่าจะเข้าไปกลุ่มนี้ไหมคะ
กลุ่มพลังงานจะเข้าไหมเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะเพราะว่า
Energy นะคะ
พลังงานตัวใหญ่ยังไม่ค่อยหนุนเท่าไหร่
อื ม
นิ่งๆมีปตท.เข้ามาแนวรับ330 นะครับ330แต่ก็ยังเป็นแนวรับสั้นอยู่นะครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ตัวสผ.
ปตท
โอเคใกล้ใกล้โลเดิมใกล้โลเดิมตรง147ตอนนี้149รอลุ้นมีนิวโลซื้อนะครับไม่มีนิว
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะนิว เอานิวโลเท่าไหร่คะ
ก็ เอานิวโลสัก142อะไรเงี้ยกำลังสวย
โอ้โห
อู้
สักครู่นะครับยกรับสายพี่ที
เหรอ อ่ะยกรับสายพี่เขาหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> สั่งออเดอร์อยู่
โทษที
ปตท
ครับ
142โลเลยเหรอคะรับ
ถ้าโลรับตรงนั้นดีกว่าไปทยอยซื้อนะครับ
โอ้โห ถอยไปหนักเลยนะท่านที่รับ
ครับไปดักไว้
ค่ะแล้วตัวที่ทาง พี่ไก่ให้ไว้กลุ่มพวกรับเหมาก่อสร้างอะไรตรงนี้
ก่อสร้าง
ยังไปได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ยังไปได้อยู่นะครับแล้วก็วันนี้มีพวก global เกิดขึ้นมาเป็น high ทำ new high ตัวนี้ก็เป็น
Global
ก็เป็นค้าปลีกแต่ว่าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างด้วยเหมือนกันวันนี้ยืนอยู่
ภูธรใช่ไหมคะ ห้างภูธร
ภูทรใช่ใช่ก็ทำวอลลุ่มขึ้นมาทำไฮละตรง
Global เขียนยังไง
13.7 นะรับ 13.5 นะครับแล้วก็ดูสัก 14 บาทนะครับ
KGL เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอาราคารับเท่าไหร่นะคะ
แนวรับ 13.5 แนวต้าน 14 ครับ
13.5 เนี่ยต้าน14 50 ตังค์เองเหรอคะ
ก็50 ตังค์ครับก็ให้มันทยอยขึ้นไปก่อนแล้วดูอีกทีนึงนะครับ
ตอนนี้ 13.7 นะคะพี่ไก่
ตอนนี้ 13.7 ใช่แต่ว่าเซ็ตยังติดลบอยู่ นะครับ
อ๋อ
ถ้าขึ้นไปตรงอย่างที่บอกเราดูว่าถ้าเกิดตลาดขึ้นไปแล้วมีแรงขาย กลับลงมาใช้ท้ายตลาดก็หุ้นพวกนี้ยังพอซื้อได้
ตัวเล็กเนาะยังเอากันได้อยู่
ใช่แต่ก็จะเห็นว่าย้ายไปตัวเล็กกันหมดแหละตัวใหญ่ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ
ครับ คุณไก่มี stop loss ให้นิดนึงได้ไหมครับ
stop loss ก็เอาสัก 13.20 แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ก็เอาไม่เยอะเนาะ
เอาสั้นๆครับ
ก็มากันละขึ้นไปไฮ 13.7 ก็ตอนราคาไฮตอนที่พี่ไก่พูดนี่แหละ
ก่อนนิดหน่อย10 นาที
<laughs> ก็นี่ยันกันตรงนี้
นะครับตอนเช้ายังนิ่งๆอยู่
ค่ะค่ะอย่างนี้
นะครับ รายการว่อนมามีตอนบ่ายไม่ได้มีตอนเช้านะ
ก็รายการของเราชอบเก็บไง
ชอบเก็บตอนบ่ายไปลุ้นวันรุ่งขึ้นนะ
เดี๋ยวหารายการตอนเช้าให้สนั่นกันเลยตุลาเนี่ย ก่อนตลาดเปิดเอาไหมเอาไหม5
เอาเลย
นาทีไหวปะ
โอ้ยเอาช่วงที่ฮอตมันต้องประมาณ 10:30
อ๋อเหรอ
กำลังได้ที่ก่อนเช้าก็ยังไม่เห็นหรอก 10:30กำลังสวย
กำลังสวยเห็นเทคนิคโยนเข้าโยนออก
ครับ โยนนะตอนนั้นแหละ 10:30เนี่ยกำลังดีเลยโยนกันไปโยนกันมา
พี่ไก่โยนเสร็จเราก็รับพี่ไก่รับเสร็จเราก็โยน
ครับก็โยนกันมานะครับ
<laughs> พูดเล่นนะ <laughs> การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะนักลงทุนทุกท่าน ค่ะ Global นี่เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
เป็นค้าปลีกคือเป็นค้าปลีกแต่เป็นตัวหลักคือเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์
ค่ะ
นะครับ
ก็น่าจะขายดี
ก็ถ้ามอง แมคโครก็เป็นค้าปลีก
ค่ะ
บริโภค
ค่ะค่ะ
นี้ก็เป็นสินค้าบริโภคนะครับ
ค่ะค่ะพี่
ต่อเป็นบ้านอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะอ่ะคุณฮิรันจะเจาะอะไรคุณไก่อีกคะ
มีข้อสงสัยนิดนึงทาง ไอตัว TFEX อะครับ
ครับผม
มีแนวที่เราต้องเป็นแนวรับที่สำคัญไหมฮะหมายความว่าถ้าเกิดหลุดลงไปเนี่ยต้องเปิด short อะไรเงี้ยครับ
ยังนะเพราะเทรนโมเมนตัมมัน ไม่ได้เปิดให้เปิดโอกาส short มากคือจะเห็นเวลาลงเนี่ยส่วนมากจะเป็นเปิด gap ลง
โอ้ 89 เหรอ
ครับผม
ถ้าเราไปเสี่ยงซื้อเพื่อให้มันโดดลง
ต้องลอง
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ตลาดจะดีหรือจะแย่แต่เห็นไหมว่าทุกครั้งเวลามันเปิดลงแล้วเนี่ย
อืม
มันชอบ rebound
ครับผม
แล้วก็ rebound ประมาณสัก 4-5 จุดได้นะครับแต่ถ้าเราไปเสี่ยงเปิดถือเขาเรียกว่าห่อของกลับบ้านตอนเย็นเนี่ยแล้วไปลุ้นว่ามันจะเปิดโดด gap ลงเนี่ยบางวันมันก็ลงบางวันมันก็ขึ้นนะครับแต่ทางที่ดี ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความเสี่ยงในการเข้าออกเนี่ยคุณอาจจะเหมือนเขาเรียกว่าเข้าไป10 ครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิด ซะส่วนใหญ่ แล้วอีกอย่างก็ความจะสูงแต่ถ้าเราใช้วิธีว่า
อืมงั้น ครับผม
เทรนใหญ่เป็นรองเนี่ยเรารอมันตกลงมาก่อนแล้วก็เข้าไปรับแล้ว rebound ขึ้นไปโอกาสอย่างนี้ยังง่ายกว่า นะครับ
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นหลักเล่น
ค่ะ
future ก็น่าจะรอให้เขาเปิดกระโดดลงมาก่อนแล้วเราดูว่าเทรนใหญ่เป็นรองเราก็เปิด long เข้าไป
คือมองเทรนด์เพนเป็นหลักใช่ไหมคะพี่ไก่คะ
โดยเทรนใหญ่เป็นหลักก่อนนะครับ
คือเรามองภาพมันจะไปหรือทางขึ้นเวลามันลงแดงๆแล้วก็ค่อยลอง
ใช่แต่ไม่ต้องไล่ ใช่
ก็ง่ายดีนะไม่เห็นจะยากเลย
ก็ทำใจยากเล่นง่ายแต่ทำใจยาก
เหรอ
มันคนที่จะดูนี่คือต้องวางแผนนิดนึงแล้วก็รอจังหวะนิดนึงแต่โอเค
ค่ะ
ถ้าใจร้อน
จังหวะที่ว่า จังหวะที่ว่าก็ต้องอาศัยประสบการณ์หรืออาศัยเทคนิคหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็คือเราพอจะมองได้ว่าค่าเงินบาทแข็ง fund flow ไม่ไหลออกนั้นเทรนตลาดโดยรวมยังไม่มีการหักหัวลงยังไม่มีการเปลี่ยนทิศเราก็ไม่อยู่ข้าง short เราก็มาพวกข้าง long ง่ายกว่า
อ๋อคือมองเครื่องมือตัววัดคือพวกการเคลื่อนไหวเงินไหลเข้าออกกับค่าเงินบาท
นะครับ ใช่ต้องดู fund flow ด้วยดู
ค่ะค่ะ
ผู้เป็น player ใหญ่ในตลาดด้วยว่า
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยเขาปรับ position ตัวเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องดูพวกนี้ดูภาพรวมครับ
ค่ะค่ะอ๋อดูภาพรวม ค่ะ ได้ได้พี่ไก่เจอกัน global พุธหน้านะคะ
ได้ครับโชคดีครับ
เอาให้ได้ 30 ตังค์นะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีนะครับโชคดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก่